ชวนคุณผู้ชมมายินดีกันต่อเลยค่ะกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปสาวปู
อืม
ไปรยาจ้า ในที่สุดคุณผู้ชมค่ะก็มีข่าวดีกับเขาสักทีนึงนะคะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมาแหละว่าเออปู
ค่ะ อืม
ไปรยากำลังจะมีข่าวดีอย่างนั้นอย่างนี้
อุ๊ยสวยจัง อืม
จริงโอ้โฮ
นะคะ
ดีล่าสุดเลยเนาะ
สวยออร่าว่าที่เจ้าสาวสุดๆบอกเลยว่าไม่ต้องรอนานเพราะปูออกมา
อืม ค่ะ
confirm ชัดเจนเองแล้วว่าเรื่องจริงค่ะทุกคนเจอกับปู
อ้อ
ไปรยาเมื่อวานนี้ค่ะเพิ่งบินกลับไทยมาสดๆร้อนๆเลยช่วงที่ให้สัมภาษณ์สื่อก็ยอมรับเลยนะคะว่ากำลังจะแต่งงานจริงๆซึ่งเธอจะแต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มชาวต่างชาติช่วงปลายปีนี้อุ๊ยใกล้ๆกับคุณเมย์เลยอะ
โอ้ ใช
ค่ะ
่
งานจะจัดขึ้นที่รัฐ แอล เอ สหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
เขาขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
และดิฉันเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมช่วยกันโฟกัสหน่อยค่ะ
ซูมหน่อย
ซูมหน่อยค่ะ
เฮ้ย แหวโอ้โฮ
แหวนเพชรในมือของสาวปูโอ้โห
กี่กะรัตอะ
กระแทกเบ้าตามาก
โอ้โฮ
เออ
เก้ากะรัตย้ำอีกครั้งนะคะเก้ากะรัต
โอ้โฮ ใหญ่มาก
ทานโทษนะคะ นั่นแหวนหรือสร้อยคอ
เธอ เธอ ก็ใหญ่มาก ต้อง ต้องเอาแบบว่ามาดามไว้เยอะ
ดีนะที่คุณปูอ่ะเขานิ้วยาว
ๆอะ
อา
คือถ้าอยู่ในคนที่นิ้วสั้นๆแล้วก็แหวนน่าจะมิดนิ้วนะคะเออ
โอ้เก้ากะรัตอะ
โอ้สวย
สุดปังค่ะสมศักดิ์ศรีมากซึ่งหนุ่มคนที่กุมหัวใจสาวปูได้เนี่ยก็คือหนุ่มคนนี้คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยว
ๆ ๆ ค่ะ
ค่ะ
ดูภาพไปพร้อมๆกันนี่ค่ะหนุ่มคนนี้ค่ะที่ใส่เสื้อสีขาวนี่ล่ะ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย หนุ่มตี๋ ๆนี่
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม?
ใช่ ๆ ใส่แว่น
ใช่
ใส่แว่น
เขาเคยลงรูปคู่เอาไว้ตอนที่ลงเนี่ยเราก็สงสัยว่าเอ้ยใช่คนนี้หรือเปล่
ค่ะ เป็นนัก
ค่
า
ธุรกิจอะไรที่ไหนยังไงหรือเปล่า?
ะ
เขาเป็นนักธุรกิจค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นนักธุรกิจชาวต่าง
อืม
อ
ชาติ
อา
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าไองานที่เขาลงเนี่ยมันคืองานอะไร
า
งานอะไรเอ่ย?
นี่คืองานสละโสดของสาวปูจ้า
เฮ้ย
ซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยปูบอกว่าจริงๆเนี่ยซุ่มคบหากันมาได้ระยะใหญ่แล้วแหละ
Hen Night เหรอ? ค่ะ
แต่ไม่ได้เปิดตัวคือเขาถือเคล็ดว่าเออกลัวว่ารักมันจะพังเหมือนที่ผ่านๆมา
อืมอืม
หนุ่มคนนี้บอกเลยว่าอุ้ยคุณแม่เนี่ยไฟเขียวเชียร์สุดใจเพราะรู้จักกันมานานที่สำคัญคือช่วงเวลาที่อ่อนไหวที่สุดของครอบครัวก็ได้หนุ่มคนนี้แหละมาคอยดูแล
อืม
คือก่อนหน้าเนี่ยพ่อคุณปูเขาผ่าตัดหัวใจใช่ไหม
ค่ะ
หนุ่มคนนี้ก็คอยเป็นกำลังใจ support ให้ปูอยู่ตลอดเลย
อืม
ซึ่งก็มีคำถามว่าปูไปมูที่ไหนมา
เออ อยากรู้
ทำไมถึงได้คนดีๆแบบนี้
ค่ะ
สาวปูบอกว่าพี่จ๋าเรื่องรักเนี่ยหนูไม่เคยมูเลยค่ะมูแต่เรื่องงานแต่เวลาที่ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากจะมีแฟนนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะมาเองอ่าลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ค่ะ ๆ อ๋อ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันมูขอแต่งงาน งานเนี่ยรอมาเป็นปีแล้วจะได้แหวนก่อนคืออะไร <laughs> เมื่อก่อนขอแต่ความรักได้แต่งงานแล้วจะแบบ เราเปลี่ยนวิธีมูหรือเรามูผิด <laughs> เลยแนะนำผู้หญิงนะถ้าแบบยิ่งขอยิ่งหาไม่เจอ แต่ถ้าแบบใจปักว่าแบบ ไม่เอาแล้วอ่ะก็ยังเคยจำได้เลยไหว้ไหว้ขอสิบสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ไม่เอาแล้วอ่ะเจ็บมากไม่อยากไม่อยากไม่อยากเจ็บแล้ว แล้วก็เลยเจอคนที่แบบ มาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วเรื่องแต่งเมื่อไหร่ดีคะ สามารถบอกได้ไหม
ไม่บอกแต่เดี๋ยวนักข่าวก็ต้องเห็นบัตรเชิญเห็นอะไรอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าพวกพี่เก่งพวกพี่เก่งอยู่แล้วล่ะกำลังกำลังจะเต้นงานสละโสดอยู่เพื่อนบอกเธอเธอไทยรัฐจะหยิบมา แล้วจะกระโดดในใจวิรู้ว่า แอล เอ ด้วยแล้วเพื่อนบ่นในกลุ่มเธอก็ลงรูปตอนฉันเมานะฉันยังหน้าไม่ดีเลยลงไทยรัฐ เออแต่ก็โอเคค่ะออกแล้ว happy อะ
นี่เขาเมามอย
เขาแซวเราว่าไทยรักไทย
เขากรี๊ดอะไรกันพี่แจ๊ค
คือว่าเขาดูเพจข่าวไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ปรากฏว่า อุ้ยเธอเพื่อนแซวนี่รูปเธอเนี่ยแล้วปูก็บอกอุ้ยฉันแบบว่าอาการไม่ค่อยสวยเลยแต่ใดๆคือสวยมากยินดีมา
อุ้ย ลงแล้ว เออ ยินดีมากค่ะว่าที่เจ้าสาวออร่าตาแตกเวอร์ส่วนแหวนก็ตาแตกเช่นกันนะจ๊ะไปกันต่อค่ะกับสาวคนนี้นิชาของเราอุ๊ยหลายคนออก้อาการเป็นห่วงนะกับสาวนิชาเพราะอะไรความรักกับโตโน่เนี่ยยังดีอยู่ไหมคือก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยโพสต์รูปเป็นจอสีดำไง
ก โอ้ย ค่ะ ค่ะ โอ สวยจัง ค่ะ อืม อืม ที่เขาโพสต์ใช่ไหมเออ นี่ไงอันเนี้ย
ชาวเน็ต เอฟ ซี ก็เดากันไปเรื่อยเปื่อยเลยนะคะว่าเอ้ยหรือว่าจะมีความรักเอ้ยหรือว่าจะมีปัญหาความรักกับหนุ่มโตโน่หรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะนิชาขอเคลียร์ด้วยตัวเองจะเป็นเรื่องอะไรลองไปฟังดูค่ะ
เป็นความผิดพลาดของหนูเอง
มันยังไงลูก
ที่ไม่ได้อธิบายในแคปชั่นคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูเองค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักเลย แล้วตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าถ่ายละครจนเพื่อนโทรมาค่ะว่าแบบ
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยรู้ไหมว่าเป็นข่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อไม่ได้มีอะไรเลยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะคู่หนูไม่ได้เป็นคนแบบ ไม่ได้โพสต์รูปกันบ่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยยอมรับว่าแบบทำงานกันแบบหนักมาก ๆเลยค่ะ หาเวลาที่จะแบบ พักผ่อนด้วยกันไปไหนด้วยกันได้คือน้อยน้อยมากค่ะ
เรายังยืนยันว่าความรักของเรายังเหนียวแน่นหวาน
ค่ะปกติดีเลยค่ะ
หวานเป็นปกติ
ปกติของเราเลยค่ะ
อืม ก็ยังรักกันดีเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ยังรักกันดีเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอันนั้นเป็นเรื่องงานเฉยๆ
ใช่
ใช่ค่ะอ่ะ
อืม
F